กินบ่ลูกชิ้นน่ะ
กินก็ลงไปซื้อ
ห่วย ก็ถาม บ่กินติ
ซื้อมาก็กิน
เอาเงินมา
บ่ เจ้าของก็มีเงิน
<laughs> ก็ไม่เห็นพี่ตังก็พูดบอก แม่มีตังค์เยอะกว่าพ่อ ต้องขอพ่อ พ่อไม่มีตังค์ โอ้ รถบ้านนี้เยอะจังอะ ซื้อน้ำด้วยครับ ป๊าด น้ำโค้กแก้วหนึ่ง ลูกชิ้น 20 บาท แม่ค้าไม่ทำอะไรหรอกวันๆ สวัสดีครับ เนี่ยก็มานั่งหาแต่ผู้บ่าวทางนู้น หาผู้บ่าวทางนี้ คนโสดนะครับ โสดเบิด คือว่าโสด ที่นี่เขาให้กินข้าวไหม ฮะ
พี่เห็นเขานั่งไหมอะ พี่เห็นเขานั่งทำอะไรอะ
เขานั่งรอข้าว เขาไม่ได้นั่งกินข้าว
อุ้ย กินอยู่
เร็วไปเอานมสดให้พี่หน่อย
ฮะ
นมสด ไหนกาดไปไหน
กาดอยู่ในบ้าน
บ้านไหน โอ้ย อะไรนั่น เปิดแล้วจ้า โอ้
เมื่อวานขโมยอะไรนะ
ขโมยอะไร
ขโมยเต็นท์ของตำรวจไปเขียน
อ้าว กินข้าวไหม
ทำไม
ก็ถามว่ากินข้าวไหม
หิวเหรอ
ก็หิวแล้ว เริ่มหิวแล้ว กินไหม
จะกินอย่างก็กินอย่าง
จะเอาน้ำอะไร
ไม่เอา
แน่ใจ ลูกชิ้นล่ะ
ไม่
ลูกชิ้นล่ะ
พี่เอาไปไหน
ไปข้างหน้า เอา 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 ทำไมจับลูกชิ้นอย่างนั้นน่ะ
โอ้ย ล้างมือแล้ว สะอาด
อันนี้เนื้ออะไรนี่
สีขาว
สีน้ำตาลน่ะ เออ น้ำเย็น เอ็งทำน้ำอะไรให้พี่นะ
นมสดไม่ใช่เหรอ
เออ คาราเมล มันร้อนยังเนี่ย เปิดยัง วันนี้มากวนแม่ค้าขายน้ำ ฮะ ฮะ
ไปซ้าย
เอ้า มาซื้อน้ำก็ยังมาถามว่าไปไหน เอ๊ะ กิ๊บมันยังไงเนี่ย
ไปน้ำแดงมีผู้บ่าวบ่
เป็นไงบ้าง ฮะ
ไปน้ำแดงมีผู้บ่าวบ่ ให้ไปด้วย มีผู้บ่าวไหมแถวนั้นอ่ะ
จะไปไหมล่ะ ไปแล้วใครจะขายน้ำ
ส่วนเหมือน สายน้ำเนาะ
เออ
วันทำ
ดูอะสาวๆแต่ละคนดูอะรถเขาแต่ละคันวะ
โสดหมดนั่นน่ะ
ฮะ
ไม่มีผัว ใช่
โสด
โสดหมด
เสื้อดำนี่ก็โสด เสื้อดำนี่ชื่ออะไรนะ
เก๋
เอ
เก๋
เก๋ เก๋ นั่นเห็นไหม อ๋อ เสื้อดำชื่อเก๋แต่ เฟซก็ไปค้นหาเอาเองนะ นี่ชื่อ เอิญนะครับ
แมน
ซื้ออย่าง อันนี้ก็โสดกิฟ ชื่อกิฟกับเก๋ ชอบมาไอเหด้วยกัน เมื่อวานไม่รู้เขาทำอะไรกันหรอก สมาคมสาวโสดนะครับ มีสาวหน่อยด้วย วันนี้มาชิมฝีมือแม่ค้า ผักกาดอยู่กับใคร
กับพ่อ
พ่อ อยู่กับพ่อเขานะ
อยู่กับปู่
เออ ก็บอกว่าอยู่กับปู่ นึกว่าจะอยู่กับพ่อเขา
ประกาศว่าพ่ออยู่บนนู้น
ฮะ
ประกาศว่าพ่ออยู่
ไหนพ่ออยู่ตรงไหน เอาชี้ดีๆดิ
ประกาศว่าป๊าป๊าอยู่ข้างบนนู้น
ป๊าป๊าอยู่บนสวรรค์
<laughs> ไม่รู้ มันชี้ไปข้างบนเนาะ
เขาได้มาหาลูกบ้างไหม
บอ
เขาไม่ได้มาหาลูกเลย เช็ดออกทำไม เดี๋ยวพี่จะเลียอุ้ยนี่ไงผักกาด
เดี๋ยวจิ้มเลยไหม
จิ้มเลยจิ้มเลย แต่ไม่ต้องใส่เยอะนะ ไม่ต้องใส่เยอะ ร้านนี้ครึ่งแล้วก็เอาทำไมเขาอนุญาตให้เปิดแล้วล่ะ ตรงนี้
แกปิดนานแล้ว
อืม จะไปเมือง อันนี้มันเป็นอะไรเนี่ย เนี่ย
อะไร เป็นที่ตี ที่ตี
ตีอย่างนี้ใช่ไหม
อืมเอาแบตหมดนะ
เอ้าพ่อค้าบริการขนาดนี้เลยนะป๊าดเอาสั่งแยกโต๊ะได้ด้วยเหรอ ดูอะสั่งบริการส่งถึงที่เลย ส่งถึงที่เลยนะ
ทำไม
วันหลังไปส่งบึงเจริญด้วยเด้อ โอ้ เอาก็เห็นเดินส่งเนาะ ใส่อันนั้นเลย จะได้กินง่ายๆ มาได้นะครับ ที่บ้านพาชีนะครับ มาอุดหนุนได้ มาจีบสาวก็ได้นี่ เออ มาจีบสาวก็ได้นะครับ มาจีบสาวได้ไหม จีบได้ไหม ถ้าเขามาเนี่ย สมมติเขาผ่านไปผ่านมาเนี่ย จีบได้ใช่ไหม แล้วก็มาจีบแล้วต้องมาอุดหนุนด้วยใช่ไหม ไอ้นี่ได้ใส่ใจไหมเนี่ย
ใส่
ใส่ใจได้แค่อะไร บอกว่าให้ราดเองใส่ถุงทำไม
ก็พี่เอียวพาพูดอ่ะ
โอ้ ใส่ใจได้อะไร
ไม่รู้ ได้อะไรอ่ะ
อ๋อก็ได้แค่มอง ถ้าใส่มอง
ได้กบ
บอได้แต่จังว่า ใครมาปลูกไอ้เมล็ดข้าวตรงนี้ไหม
ตาสี
จะมาปลูกทำไม กี่บาท ไอ้หลอดพี่อ่ะ เปิดแล้วแทงให้หน่อย
แทงเองไม่ได้เหรอ
แทงให้ไม่ได้เหรอ ไม่ใช่ชอบแทงไม่ใช่เหรออุ้ยไม่ใช่ เอาวางตรงนั้นก่อน ทอนมาก่อน
เอา
โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวเอิญด้วยนะครับ
เดี๋ยวเรียกอย่างนี้แหละ คนเรียกผิด
เอาชื่อเฟซเองชื่ออะไร
โอเค
ฮะ ก็เอิญไง ไปหาเองนะ เอิญอะไร เอิญหนูว่ากิฟ โอเคบ๊ายบาย
ยังไงพ่อมาแล้ว
สวัสดีครับ